สบายดีมื้อนี้บ่าวอาบมาลิ้นเชียงขวางเด้อเนาะพอดีมายามพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะวิถีชีวิตเพิ่นเบิ่งบรรยากาศ อยู่บ้านโพนทองแขวงเชียงขวางอันนี้ทางลงบ้านเพิ่นเนาะผู้ใดบ่อาบมาแต่พุ่นเลยเนาะพู้นไปกันเลยบัดนี้ไปเลาะเบิ่งไปเบิ่งเทิงเฮือนนั่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินท่านี่ขึ้นมาเทิงเฮือนเพิ่น
เอาลงไปให้มัน
เอาเอาเอา
สบายดีไหมเฒ่า
เอออยู่ดีมายามมาเลย
มายามมายาม
อันจะว่าน่ะ
หนาวเพิ่นดังไฟผิง
มันยังขึ้นไฟก็ไม่หนาวนะ
อันนี้มากหยังนี่
ตีแฮด
มักตินแฮดโอ้
มันตีนแห้ง
อยากกินหมักนัด
นัดอันนั้นมัน
แม่
นี่มักบก
นัดแล้วละเด้อ
บกคั่วเลย
โอ้แม่มาแล้วนี่
ลาบนกเด้อนี่เฮ็ดลาบนก
เด็กน้อยนี่
มันมาคุณน่ะเนาะ
นี่เป็นคอกงัวเพิ่นเด้อคอกงัวคอกไก่นี่ก็จะเป็นเล้าข้าวน้ำห้วยพาไปเบิ่งอันนี้มันทุ่งนาเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้ว บรรยากาศยามแลงนี่โอ้ยห้วยไหลลงไปซะเลย
โอ้บัดนี้จะจักหมอจักปลาลม
ปิ้งหมู
วันนี้อาบเหรอวันนี้โอ้โหจะได้น้ำเอฟอ่ะ
เจียมซีเฮ็ดแกงผักนะ
อ๋อก็คือแล้วก็ก็ลูกเคยนี่
เจ้าไปเลยมา
ฮะ
นี่บ้ามาซื้อแล้วมามีแต่ลูกเคยมา
เพิ่นเอาเบียร์มาแล้วเด้อ
โอเคอ๋อสุกแล้วแหละสมัคร
มัน
อืมนั่นแหละ
ควรรับอะไรเดี๋ยวนี้น้อง
สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวปลาไปคน
จาน
มักนาวเด้อนี่
นี่เป็นอย่างอีกถ้วยถ้าบ่พอจ้างมาถ้วย
ใส่มักนาวหน่อยหนึง
เอาเอามา
เออเอาเดี๋ยวมา
ตอนคุยนี่ก็ไม่แกง
นี่มันมักปี
มาพี่ได้
คนมาซีดน้ำปลาใส่ปะ
น้ำเปล่าวะ
เออน้ำปลาน้ำปลาใส่ใส่ใส่
ไข่
เอามามาสิไปใส่เองน้ำปลาลงไป
ชอบจนนี้นะ
เอาจับนี่มันจะเริ่มด้วยหอมข้าวคั่วเขามีบ่มีใส่บาทเดียวเลยง่ายๆไข่ลูกไข่
นี่ขาดนะ
พอกัน
เออเดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้อันนั้นทูข้าวปะเดี๋ยวเราเล่นอันนี้
เดี๋ยวมาแล้วนี่เอา
เอา
เอ็มมาหาย่าที่แม่จังเย็นกับคุณไปแล้วเอาไปเมื่อว่าบางงานอยู่สูงจะมานอนนี่ย่าจะกินแล้วเอาแม่
แซ่บหลายไปเด้ออืมแซ่บแซ่บ
ผ้าเพชรคนหมูเป็นเนาะ
อ่าหมูปิ้ง
บ้านจากเขา
ไอ้น้องนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ละคนต้องกินข้าวไปต้นเงินก่อน
ปิ้งหมูปิ้ง
ช่วยบอกไง
โอ้
ตั้งกินแล้วแบบนี้
แซ่บหลาย
กินเลยดิ
แต่เพื่อนมา
โอ้ยประมาณน้องดีจะมาไป
เจอแล้ว
คักสุดเอาหนังมันนะกรอบ
ชวนเข้ามาแต่เราก็มาเขาก็มา
เฮ้ย
ๆแล้วแหละลูกพอละพอละ
ได้แล้วเหรอ
เออพอละ
ยอยอมาทางน้องเลย
อะไร
บ่ได้เด้มันก็เยียบเลย
สัญญา
เด้อไอเด้อ
กระเป๋าย่างเอาไว้กระเป๋าย่างกระเป๋า
มากินกันเด้อ
ย่างลืม
นี่ตัวบ้างอันนี้
เข้าเลยไหม
ครับเอ
สิเก่งเอาดิ
แม่แกอุ่น
ใส่ตัวเอาหมดบ่า
ตานั้นฉันเหือนได้
อีป้ามวยบดเลี้ยงนะครับ
โอ้เล็กแท้ตัวใส่มันออกหมด มันมีผลแหละ
นี่
ขับไว้เกิดว่าตัวเหาะตัวไหนใส่
เออ ได้ละได้ละ
ทิมแล้ว
เออ
ดัง
พอซักๆไหน
ว่าให้เรากินเรากินแล้วเรา
อ้าวคลิปนี้เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องพอดีกำลังกินข้าว
เออ
โอ้ย
กระดงนี่เบิ่งเนี่ยเจ็ดเจ็ดกินชั้นป่านี่ฮู้รถ
มาแล้วเพิ่นให้เอเตหัวทีมาแล้ว
หมูนะเอายามา